เชลซีกำราบปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบอยู่หมัด ซึ่งทีมแชมป์รับเงินรางวัลไปประมาณ 1,315 ล้านบาท ทีมรองแชมป์รับไปประมาณ 993 ล้านบาท สวัสดีค่ะ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหรือฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเชลซีกับเปแอสเช ที่สนามเมทไลฟ์สเตเดียม เริ่มเกม เชลซีออกนำก่อนในนาทีที่ 22 โดยโคลพาลเมอร์ปั่นด้วยซ้ายเข้าเสาแรกทำให้เชลซีขึ้นนำ1-0 จากนั้นนาทีที่ 30 พาลเมอร์คนเดิมโชว์เลี้ยงตัดเข้าในก่อนยิงด้วยซ้ายสุดคม สกอร์เป็น 2-0 นาทีที่ 43 เขายังทำแอสซิสต์ให้ชูเอาเปโดชิปข้ามหัวจานลุยจิดอนนารุมา ผู้รักษาประตูเปแอสเช เข้าไปอย่างเหนือชั้นสกอร์ 3-0 เปแอสเชยามลุยเพื่อทวงประตูแต่จังหวะเจาะแนวรับของเชลซีไม่เข้า จบเกม เชลซีถล่มเปแอสเชไปด้วยสกอร์ 3-0 ทำให้เชลซี ภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลก 2025 ยังเป็นทีมแรกจากอังกฤษที่คว้าสมัยที่ 2 เป็นประวัติศาสตร์สโมสรโลกสอได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้เชลซีรับเงินรางวัลไปกว่า 142.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐเปแอสเชอกหักรักจริงยังได้ 106.9 ล้านเหรียญ รองลงมาคือเรอัลมาดริดได้ไป 84.8 ล้านเหรียญ ฟลูมิเนนเซ่ 60.8 ล้านเหรียญ บาเยิร์นมิวนิกได้ไป 58.2 ล้านเหรียญ ดอร์ทมุนด์ 50 ล้านเหรียญตามลำดับ